สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะคะ และสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและผู้ติดตามทางช่องสวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นุ้ยมารีวิวมือใหม่อยากเลี้ยงบอนสีอสงไขยนะคะ จะรอดไหมจะตายไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ บอนสีอสงไขยต้นนี้นะคะ นุ้ยซื้อมาในวันที่แปดสิงหานะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตอนนั้นน้องยังมีแค่สองใบนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะขึ้นรูปให้ดูแล้วก็ รูปบางส่วนนะคะ ที่แบบว่าการเจริญเติบโตของน้องมีสองใบสามใบสี่ใบห้าใบนะคะ แล้วจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ จนถึงวันนี้นะคะ วันที่นุ้ยถ่ายคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มาถึงวันนี้นะคะ ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้ว การเจริญเติบโตของน้องก็จะประมาณนี้นะคะ จากสองใบนะคะ ที่นุ้ยเลี้ยงมาในวันแรกเนาะ อสงไขยต้นนี้นะคะ นุ้ยซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาเดือนสิงหานะคะ ราคาปัจจุบันนี้ก็น่าจะแรงไปพอสมควรแล้วนะคะ อ่า ดูการเจริญเติบโตของน้องค่ะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูนะคะ อันนี้ใบใหญ่น้องเริ่มกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็มีหูใต้ใบด้วยค่ะ นี่เลยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีหลอด แล้วก็มีใบมาเพิ่มอีกนะคะ สำหรับมือใหม่อย่างนุ้ยนะคะ เลี้ยงบอนสีบอนสีอสงไขยนะคะ นุ้ยว่าเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่าย โตไว ดูแลได้ง่ายๆนะคะ บอนสีอสงไขยนุ้ยเลี้ยงในตู้อบนะคะ มีน้ำรองที่กระถางให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนดินนุ้ยใช้เป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ผสมใบมะขามนะคะ ในในส่วนของปุ๋ยนุ้ยจะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ประมาณ แค่หยิบมือนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ใส่แค่ประมาณนี้นะคะ ประมาณสิบเมตรประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าฝนก็มีการดูแลด้วยการฉีด ไตรโคเดอร์มานะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกสัปดาห์เลย ป้องกันเชื้อราให้น้องนะคะ และส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายโตไวค่ะ น่ารักนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นุ้ยก็เลี้ยงมาก็รักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิค มีวิธีในการเลี้ยงบอนสีให้ โตไวอะไรยังไงสวยงาม ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือจะติดตามนุ้ยที่เพจก็ได้นะคะ อนาคตนุ้ยมีบอนสีกว่าร้อยสายพันธุ์มาแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ